สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงกันเบิดสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามเช้าๆเด้อพี่น้องเนาะ พบพ้อกันกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย ทะเลหมอกพี่น้องเอ้ย ยามเช้าๆ ป๊าดโธ่ เห็นบ่พี่น้อง งามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ หนาวเด้พี่น้องเอ้ย อากาศเย็นๆ ยามเช้าๆ ป๊าดโธ่ งามแท้งามว่าพี่น้องเอ้ย โห ท้องฟ้า ลายกำกลาง เห็ดบดออกบ่จักแล้วพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาชมทะเลหมอกยามเช้าๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อีกบ่พอครึ่งชั่วโมงนี่กะเริ่มจางหายไปเด้นี่ งามอีหลีพี่น้องเอ้ย หลังคาหม่องคอกเฟืองเฮานะฮะ เหลียวไปฮอดบ่อยากเห็นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เหลียวไปแทบสิบ่เห็นเลย โอ้โธ่ ทะเลหมอกยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ทางพี้ก็ป๊าดงามอีหลีเนาะ เมื่อคืนนี่ก็ขนข้าว ขนกระสอบข้าวจนค่ำจนมืดพี่น้องเอ้ย กว่าสิแล้ว คันบ่ได้ทีมงานเขยหล้า สาวเอื้อย สาวอ้าย น้องโตโน่มาซ่อยนี่ก็แย่คือกันพี่น้องเอ้ย โอ้ เสียงเขาเจ้าตัดข้าวแอ้นแอ้นแอ้นอยู่ ในที่สุดก็สำเร็จพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดนาปีนี้ นาพ่อมินนี่เนี่ย สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับปีนี้ ปีหน้าจั่งว่ากันใหม่พี่น้องเอ้ย แล้วแล้ว โอ้ เสียงเพิ่นตัดข้าวได้เพิ่นแอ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 นอยู่ คือสีครึ้มๆ แต่เช้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ท้องฟ้างามๆ ยามเช้า มันน้ำหมอกลงแฮงจั่งซี้ ฝนก็คือสิหมดคักแท้พี่น้องเนาะ สวยๆ มานี่แดด แดดแท้แดดว่าแดดเปรี้ยงๆ แน่นอนพี่น้องเอ้ย เด้ หน้าป่าเพิ่นก็ตัดเอาเนี่ย เพิ่นใส่เครื่องตัดเอาพี่น้องเอ้ย มาลงไปส่องเบิ่งงัวก่อน เมื่อวานมันปีนออกพี่น้องเอ้ยเนาะ ออกแต่อันคอกเมื่อวานนี่ เฮาอ้อมลวดไว้มันลักออก ออกไปกินข้าวเพิ่น ดื้อเด้งัวน้อยตัวนี้ มื้ออื่นมื้อฮือเพิ่นก็กู้ได้แล้วพี่น้องเนาะ ข้าวนี่ก็ได้ นี่ มื้ออื่นมื้อฮือเพิ่นก็กู้ได้ มาส่องเบิ่ง ย้านงัวลักออกกินข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ ตื่นมาแต่เช้า ไปเอาหญ้าออกกินหญ้าซะก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้โธ่ เย็นขนาดพี่น้องเอ้ย ปลายฝนต้นหนาวพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ ช่วงท้าย ช่วงปลายของฤดูฝนพี่น้องเอ้ย ฤดูหนาวก็ออกมา เดือนหยังแล้วเดือนนี้ เดือนตุลาพี่น้องเนาะ เดือนตุลาคม ที่เถอะ เอ้า ไปทางไหนบาดนี้ เพิ่นเขาเพิ่นตันทางแล้ว น่ะ เริ่มจางแล้วเด้พี่น้องเนาะ โอ้ ยังแต่ทางหลังพุ้น โอ้ ยังกุบอยู่พุ้น โอ้โธ่ ทะเลหมอกยามเช้าๆ ທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາ ເລີ່ມເປົ່າເລີ່ມແປນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຈົ້າກ່ຽວຂ້ອຍກ່ຽວ ເລີ່ມເປົ່າແປນອອກແລ້ວມື້ນີ້ ແປນອອກນຳມື້. ມື້ວານນີ້ຕອນເຊົ້າຍັງເຕັມອາຍະຢູ່ເຂົ້າເພິ່ນແຖວນີ້. ຮອບແລງສວາຍມາ ລູກຫຼານເພິ່ນມາຕັດໃຫ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ນາປ່ານີ້ ແປນເອີດເຕີດເລີຍ. ຖືກະຖັງມານຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າຊິໄປຫົດໝາກແຕງຊະກ່ອນ ບໍ່ໄດ້ຫົດຫຼາຍມື້ແລ້ວ. ໄປກິນທາງໃດຢາໆນີ້ ຜູກຍາວເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມ່ມິນນີ້ຜູກວານນີ້ ຜູກຍາວ ໃຫ້ກິນໝົດມື້ໝົດຄືນໄປເລີຍ. ໂອ້ ຫຍ້າຍັງດົກຢູ່ເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢາຢານ້ອຍອັນນີ້ ຈັກຊື່ຈັ່ງໃດບຸນີ້. <laughs> ກິນໄດ້ແມ ຫຍ້າກໍບັກຫຼາຍໆໜຶ່ງ ຢ້ານແຕ່ເພິ່ນບໍ່ຢາກພຸ້ນແຫຼ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງນັ້ນກໍແປນເອີດເຕີດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກິນຢູ່ບໍ່ຢາຢາ? ເບິ່ງໆ ຍ້າຍຄວາຍກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແປັບໜຶ່ງ. ປາດໂທ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ຳສ່ຳນ້ຳຕົ້ມເລີຍ <laughs> ອາຍຕວດໆ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຫັນບໍ່? ໂອ້ ສຽງປາບໍ່ຫັ້ນ. ຄວັນຕວດໆເລີຍ ເປັນອາຍຂຶ້ນມາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໃຜເດ້ປັ່ນເຂົ້າອີກ ລົງມາປ່ອຍງົວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼັງຈາກທີ່ຍ້າຍຄວາຍອອກກິນຫຍ້າກິນຍູແລ້ວ ປ່ອຍງົວອອກກິນຫຍ້າ. ເດ້ ເລີ່ມຈາງແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ເລີ່ມຈາງ ເລີ່ມຫາຍໄປແລ້ວ. ມັນແດດອອກມາແລ້ວບັດນີ້.
หมอกก็เริ่มจางหายไป นาป้าท่งนี่เพิ่นก็ตัดเอาคือกันพี่น้องนะ อันนี้ทั้งตัดทั้งเกี่ยว แปนจ่างป่างแล้วบัดนี้ หว่าง 2-3 มื้อนี่ยังหนาอึคืออยู่แถวเนี่ย ป่าข้าวก็ได้ ผ่านมามื้อสองมื้อแปนเอิดเติดเลยพี่น้องแถวนี้เนาะ ใช่ มานี่ เร็ว มา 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 ขี้ดื้อ ไปหากินหญ้าไป โอ้ย โห พากันย่างลงมาใส่แซวๆ พุ้น ตอนเช้าสีครึ้มๆ แหน่จักหน่อยพี่น้องเนาะ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ปาดโธ่พี่น้องทางนี้ เฟือง แต่บ่เต็มพี่น้องเนาะ คันแม่นว่าข้าวประมาณ 140-50 สอบนี่ เฟืองคือสิเต็มพี่น้องเอ้ย มื้อวานนี่เกือบเป็นลมพี่น้อง เข้าไปเหยียบเฟือง เข้าไปโยมเฟืองให้มันโยบลง คันเฮาบ่โยบนี่ล้นพี่น้องเอ้ยเนาะ มันสิล้นคอกออกมานอก นี่ก็ยังล้นออกมาหลายเติบเด้นี่ นี่ก็ยังล้นมาหลายเติบพี่น้องเอ้ยเนาะ เข้าไปโยมวานนี่จนเมื่อย เบิ่งพี่น้องเอ้ย ตัดภาพมาทางนี้ จนหอบ หดหมากแตงพี่น้องเอ้ยเนาะ สูบน้ำอยู่ก๊อกเฮานี่แหละ มาหดหมากแตงพี่น้องเอ้ย มันใกล้สิหมดยามมันแล้วพี่น้องเนาะ ใกล้เบิดช่วงอายุของหมากแตงแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ เอาไว้เฮ็ดแนวสิได้อยู่บ่เด้พี่น้องเอ้ย คือมีแมงมาเจาะอยู่ มีด้วงเจาะด้วยนี่ จักสิได้บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย คือบาดๆ อยู่นั่นนี่ หน่วยใหญ่พี่น้องเนาะ ประมาณ หน่วยนี่ประมาณ 2 กิโลพี่น้องเนี่ย หน่วยใหญ่ หน่วยนี่ประมาณโลนึงเนี่ยคันใด หดหักก็แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งๆ หาเบิ่งหมากถั่วขึ้นไปตำซะก่อน ปึ๊บ เฮ็ดกล้องไกลๆ จักหน่อย เฒ่าแล้วบ่จักเนี่ย โอ้ย แม่นอีหลีพี่น้องเอ้ย หดหมากถั่วหมากแตง โอ้ อยู่สูงแท้นะ เบิ่ง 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 เอาถึงบ่เด้ โอ้ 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 เฒ่าแล้วบ่จัก พอได้ตำอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นเพี้ย เฮ็ดค้างสูงโพด กินยากอีกได้พี่น้องเอ้ย ค้างสูงหลายก็ได้ สูงหลายก็บ่ดีพี่น้องเนาะ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ หมากแตงนี่หมดแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือแต่หมากถั่ว เฒ่าแล้วนี่ก็ได้ นี่กำลังเป็น แต่บ่พอสิหลายพี่น้องเอ้ย พอได้เก็บ พอได้ตำ เทื่อละกำ เทื่อละตำหนึ่งนะ ได้ตำเทื่อหนึ่ง นี่ยังอ่อนอยู่เนี่ย เบิ่ง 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 อยากเฒ่าโพดแล้วนะ หดน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย ชุ่ม ชุ่มเย็นหลายเติบอยู่ดอก เก็บหมากถั่วหมากแตงเมือตำ ใช่แหละ โอ้ อยู่สูงแท้พี่น้องเอ้ย วางไว้ซะก่อน นี่หน่วยนี่พอดีตำนะ อยากแก่โพดเลยได้เนี่ย นี่เด้พี่น้องหมากหนึ่ง หมากถั่วบ่ค่อยดกปานใดพี่น้องเอ้ย เฒ่าแม่ปลูก แต่ว่าหมากแตงเนี่ย ดกคักเพิ่นปลูกนะ โอ้ น้ำ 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 นี่พี่น้องได้มาแล้ว ได้กำหนึ่งพี่น้องเนาะ พอได้ตำอยู่ เมือตำกินข้าวเช้าก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สบายดี